วันนี้ทีมจันทร์ก็ ขึ้นเครื่องมาลงที่ เชียงรายนะครับ วันนี้ก็มาถึงสนามแข่งปืนของนครเชียงรายนะครับ ก็ถือเป็นแมตช์ทบทวนนะครับแมตช์นี้เพราะว่าหลังจาก World Shoot มาเนี่ย ทีมจันทร์ก็ทำคะแนนได้ดีมากนะครับ แล้วก็ พักมาระยะหนึ่งละ แมตช์นี้ก็เป็นถือว่าเป็นแมตช์ทบทวนแล้วกัน แล้วก็เพื่อที่จะเตรียมตัวเก็บคะแนนเป็นตัวแทนทีมชาติในโอกาสต่อไปนะครับ อันนี้ก็ถือว่า วันนี้มีความพร้อมครับ ก็ยืนยันทุกคนนะครับ มีความพร้อมยกเว้นคนเดียวครับ
พร้อมครับ
แล้วแมตช์จังหวัดจันทบุรีครับที่เราจะเป็นเจ้าภาพครับ
ก็ต้องขอบคุณนะครับ
ความ
วันที่สาม สี่ห้านะครับ ก็ขอบคุณ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับ ในวงการ ยิงปืน ไอ พี เอส ซี นะครับ ที่ ให้เกียรติจังหวัดจันทบุรีเยอะมากนะครับเกือบนักกีฬาเกือบสามร้อยนะครับ ก็ถือว่าเยอะเยอะมากที่เคยประวัติศาสตร์ในการจัดการแข่งขันของประเทศมานะครับ
ครับแล้วไฮไลท์ปีนี้ครับมีอะไรเป็นจุดเด่นครับ
ไฮไลท์ปีนี้เลี้ยงอย่างเดียวครับ กินตั้งแต่วันที่สามถึงวันที่ห้าครับ นะครับ ก็ พยายามจะหาผลไม้ให้กับ นักกีฬาที่ไปนะครับ ไม่แน่ใจว่าทุเรียนจะออกทันหรือเปล่านะครับ ถ้าทุเรียนออกไม่ทันกินทุเรียนทอดไปก่อนครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พร้อมเปล่า
พร้อม
แก้แก้ทันได้อยู่
Are you ready? Stand by.
มีคนติดต่อตอบพี่คนนี้
If you finish unload and shoot ยี่สิบ เก้า To Alpha to Alpha Charlie Charlie Delta Alpha Charlie Charlie To Charlie Alpha Delta
ภาสกรภาสกรของของรองแล้วก็ รัฐวิทย์ครับแล้วก็พีระวุฒิแล้วก็ณรงค์
ห้าหก เดินยิง นึกสภาพ ที่อาทิตย์ที่แล้ว อย่างนี้เลย
Are you ready?
เต็มเอว
Stand by.
สามแปดสิบสาม สองสามแปดสาม